สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจันทันทีวีเรื่องราวกีฬาเอเชียที่น่าสนใจนะครับเอาละครับเรายังมาอยู่ในโหมดของวอลเลย์บอลนะครับเตรียมตัวต่อเนื่องเข้าสู่วอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกในประเทศไทยที่จะถูกพูดถึงอย่างมากนะครับในช่วงสัปดาห์หน้านี้จะมีการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับซึ่งเราเห็นไปแล้วนะครับถูกแชร์อย่างแพร่หลายสำหรับป้ายวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกของเราครับหลายคนบอกไม่ค่อยโอเคครับมันตะมุตะมิเกินไปหน่อยมันกระดารักดีได้หรอเนาะได้ feel ฮะสมัยก่อนงานหมอลำล้อมผ้านะฮะมหกรรมคอนเสิร์ตหมอลำพระเอกใหญ่อะไรเงี้ยนะเออหลายคนบอกเอาดีๆหน่อยลูกพี่แต่เรื่องอื่นโอเคนะเรื่องที่โอเคก็ต้องบอกว่าโอเคผมไปฟังมาแล้วเพลงโปรโมทวอลเลย์บอลเรานะที่โจอี้ร้องอะนะใส่เสียงระนาดเข้าใส่เสียงพิณเข้าต้องไปฟังนะโจอี้ร้องเอาไว้อันนี้ถือว่าไม่ผิดหวังภาพโปรโมทอะไรดีหมดก็ต้องพร้อมแล้วล่ะเพราะว่าใกล้แข่งขันแล้วนะครับอย่าให้เงียบเกินไปนักเราก็จะเริ่มต้นนี่เลยยี่สิบสองสิงหานะครับเจอกับอียิปต์นะแล้วก็ต่อด้วยยี่สิบสี่สิงหาเจอกับสวีเดนและก็ยี่สิบหกสิงหาเจอกับเนเธอร์แลนด์นะก็ต้องบอกว่าทุกแมตช์ล้วนแล้วแต่สำคัญครับหนึ่งละคะแนน ranking สองนี่คือรายการที่ใหญ่ที่สุดนะครับระดับโลกนานๆจัดทีซึ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะผลงานดีในสนามด้วยนะครับบรรยากาศเอ่ยการจัดการจัดงานไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้นและพูดถึงการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมเราก็มีการเตรียมความพร้อมอย่างต่อเนื่องณตอนนี้นะครับล่าสุดมีภาพปรากฏขึ้นแล้วซึ่งเป็นภาพของโค้ชด่วนครับอดีตโค้ชของทีมชาติไทยครับผู้เคยนำทัพชุดนี้ลุยมาแล้วซึ่งในตอนนั้นหลายคนก็บอกว่าเราตกต่ำนะฮะแต่เราก็ยืนหยัดได้ตลอดนะแต่พอโค้ชด่วนไปกลับกลายเป็นมีคนคิดถึงโค้ชด่วนซะงั้นนะก็เป็นโค้ชที่เก่งทางด้านของจิตวิทยานะครับไปย้อนดูคลิปแกที่แกแบบใส่เดือดๆเลยนะผู้เล่นนี่ต้องบอกว่าจริงจังหนักมากก็มาช่วยกันกับโค้ชออสครับเพราะในปัจจุบันเราอย่าลืมว่าวอลเลย์บอลโลกนี้พัฒนาไปไกลมากพวกเขาเริ่ม scout เกมของทีมชาติไทยจนอ่านทางได้หลายๆทีมนะเราต้องปรับเปลี่ยนในสไตล์การเล่นเช่นเดียวกันให้ยืดหยุ่นที่สุดนะเพราะฉะนั้นการกลับมาถือว่าเป็นเรื่องที่ฮือฮาอาจจะช่วยได้ในอีกแง่มุมหนึ่งที่เป็นจุดบอดของเรานะครับอย่างผู้เล่นนะแกก็มีความคุ้นเคยด้วยก็จะได้ปรึกษากันกับโค้ชออสว่าคนนี้ควรจะส่งไปในช่วงเวลาไหนส่งผลด้านจิตวิทยาเยอะเหมือนกันนะการมาของสองโค้ชเราอาจจะได้เห็นการใช้บริการผู้เล่นใหม่ๆอย่างมั่นอกมั่นใจมากขึ้นนะเพราะว่าในยุคของโค้ชออสเนี่ยแกค่อนข้างที่จะไว้ใจผู้เล่นแกนหลักก็ถือเป็นเรื่องดีครับช่วยกันคิดช่วยกันทำรวมกันดีกว่าแยกภายใต้สภาวะแบบนี้ครับเพราะว่าเราก็ลุ่มๆดอนๆมาแล้วก็ล่าสุดมาแพ้เวียดนามนะฮะแต่เรื่องการแพ้เวียดนามต้องบอกว่าเป็นประเด็นนะครับจนถูกพูดถึงจนถึงทุกวันนี้ตู้เย็นจอมอหังกาผู้ทำไปสี่สิบห้าคะแนนใส่ทีมชาติไทยครับมันเหนือมนุษย์มนาเหลือเกินแต่ล่าสุดที่รุ่งน้องอย่างดังที่ฮงโดนไปนี่ก็ถือว่าจ่อยไปเลยทีเดียวครับไปนั่งเชียร์เพื่อนอยู่ข้างสนามแทนครับยังกลับไม่ได้ฮะอากาศกีฬาเห็นชัดเจนครับบางทีก็ เขย่าขานะฮะอารมณ์อยู่ไม่สุขไม่นิ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เครียดที่สุดของเจ้าตัวยิ่งตอนนี้กระแสสังคมถาโถมหนักไปที่เวียดนามครับทั้งจีนเกาหลีนะครับเกาหลีนี่ออกมาพูดเลยเวียดนามไม่ควรอยู่ในวอลเลย์บอลโลกโดยเฉพาะชุดใหญ่ในครั้งนี้นะครับจริงๆควรเป็นเกาหลีแทนด้วยซ้ำมันเป็นมลทินต่อการชิงแชมป์โลกเปล่าๆนะฮะอย่างของจีนนี่อดีตนักวอลเลย์บอลทีมชาติจีนนี่บอกเลยนะเวยรั่วฉีเธอบอกว่ากรณีก่อนหน้านี้ในการชิงแชมป์โลกรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเวียดนามได้สร้างกระแสถกเถียงและข้อขัดแย้งในวอลเลย์บอลหญิงหลายครั้งทำให้หลายคนเสนอว่าควรนำวิธีการแบบการแข่งขันกรีฑามาใช้คือการตรวจ ดี เอ็น เอ ก่อนการแข่งขันเพื่อรับรองความยุติธรรมอีกด้านหนึ่งก่อนหน้านี้ทีมวอลเลย์บอลหญิงมหาวิทยาลัยเซนโฮเซของสหรัฐก็เคยถกเถียงเรื่องร้อนแรงเพราะมีนักกีฬาข้ามเพศจนทำให้สูญเสียผู้เล่นไปหลายคนอนาคตเรื่องเพศและนักกีฬาและสิทธิการเข้าแข่งขันจะกลายเป็นความท้าทายครั้งใหญ่ทั้งในด้านจริยธรรมกีฬาและผลกระทบทางสังคมว่าจะนิยามอย่างเป็นวิทยาศาสตร์จัดการข้อเรียกร้องของผู้เข้าแข่งขันได้อย่างเหมาะสมเพื่อให้ทั้งความเคารพนักกีฬาและรักษาความยุติธรรมในสนามซึ่งกลายเป็นประเด็นใหม่ของวงการกีฬาในยุคปัจจุบันนะฮะนี่คือคำวิพากษ์วิจารณ์ของหุยรั่วฉีว่าเวียดนามนี่สร้างข้อขัดแย้งในวอลเลย์บอลหญิงหลายครั้งมากซึ่งเวียดนามได้รับข่าวสารนี้เป็นอย่างดีในช่วงวันที่ผ่านมาล่าสุดนั้นการกีฬาของเวียดนามครับได้ออกมาต่อว่าต่อขานสมาคมวอลเลย์บอลของเวียดนามอย่างหนักเลยนะโดยจี้ไปที่สมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามครับบอกว่าต้องทำตามขั้นตอนทางกฎหมายเพื่อปกป้องสิทธินักกีฬาและภาพลักษณ์ของวอลเลย์บอลเวียดนามเหตุการณ์นี้ส่งผลกระทบรุนแรงต่อสุขภาพจิตของนักกีฬาคนนี้และทีมโดยสมาคมกีฬาการกีฬาของเวียดนามครับบอกว่ากีฬาเวียดนามมุ่งมั่นที่จะซื่อสัตย์สุจริตและมีเกียรติโดยปฏิบัติตามกฎขององค์กรกีฬาระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัดสิ่งนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อนักกีฬาและวงการวอลเลย์บอลเวียดนามซึ่งการกีฬาไม่พอใจอย่างมากครับมันขัดต่อความดีความงามว่างั้นของเวียดนามที่ทำเสมอมาเพราะเขาบอกว่าเขามุ่งมั่นเรื่องของภาพลักษณ์ความสุจริตและมีเกียรติครับเออฉะนั้นแล้วหลักใหญ่ก็คือการชิงแชมป์โลกตอนนี้หลังบ้านเวียดนามคือวุ่นกันมากถ้าในกรณีตู้เย็นมาแล้วโดนตรวจอีกแล้วเป็นโครโมโซมนะฮะอย่างน้อยๆนี่ เอ็กซ์ วาย ที่พบในเพศชายเหมือนกับอีมานเชลิปวงการวอลเลย์บอลเวียดนามคือจบเลยพร้อมโดนตัดแต้มและโดนแบนยาวนะฮะเรื่องนี้เองสื่อของเวียดนามครับได้ออกมาบอกว่าตอนนี้สื่อของไทยแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆได้รายงานเป็นเสียงเดียวกันว่าอาจจะมีการตรวจนะครับแต่ณตอนนี้สหพันธ์วอลเลย์บอลโลกยังไม่ได้แพร่เอกสารใดๆไปยังสหพันธ์วอลเลย์บอลของทีมที่จะเข้าแข่งขันเพื่อประกาศความเป็นไปได้ในการดำเนินการตรวจสอบนักกีฬาแต่เรามักจะปฏิบัติตามกฎระเบียบทุกทัวร์นาเมนต์ที่มีกฎอย่างชัดเจนนะฮะเขาอาจจะไม่ได้ส่งครับแต่เขาอาจจะตรวจเลยนะฮะแต่เหยียนหลายคนครับเกิดข้อกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับและก็บอกว่าเวียดนามเองจำเป็นต้องตรวจสอบให้ดีและระมัดระวังทุกครั้งที่ไปแข่งขันที่ต่างประเทศเพราะว่าอาจจะเป็นฮอร์โมนเพศชายเยอะเกินไปก็เป็นได้สำหรับกรณีของตู้เย็นสมาพันธ์เวียดนามต้องทำการตรวจสอบทุกอย่างก่อนไปที่ไทยครับเพื่อเลี่ยงเหตุการณ์โชคร้ายเขาก็บอกว่าต้องระวังนะฮะไทยให้ดีเพราะว่าพวกเขารีบกันมากเวียดนามเนี่ยชนะพวกเขาหลายกีฬาวอลเลย์บอลฟุตบอล ดังนั้นตรวจสอบให้ดีก่อนเดินทางเพราะเขาคิดว่าไทยเอาแน่เพราะไทยพูดถึงเรื่องนี้เยอะมากอย่างโค้ชออสเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าไม่เคยเห็นใครที่ตบโหดขนาดตู้เย็นมาก่อนเลยนะก็เป็นการพูดในแง่ให้ขบคิดนะฮะซึ่งแฟนก็รอดูอย่างใจจ่อว่าบิดเตียนหรือตู้เย็นเนี่ยจะเข้าร่วมในการแข่งขันครั้งนี้หรือเปล่าบางคนถึงขนาดแนะนำว่าตู้เย็นควรที่จะไว้ผมยาวเหมือนสมัยก่อนจะได้ไม่ถูกจับจ้องก็ถูกต้องแล้วบางคนคิดว่าควรทำให้ชัดเจนไปเลยก็ทำให้ชัดเจนนะฮะตรวจก็คือตรวจไม่ต้องกลัวถ้าเราเป็นหญิงจริงเว้นแต่ว่ามันอาจจะมีโครโมโซม เอ็กซ์ วาย จริงๆอันนั้นเขาไม่ได้สนนะว่าจะเพศไหนแต่คุณผิดปกติแล้วอาจจบอนาคตที่ไทยก็ได้ซึ่งทางเหงียนเองนะครับก็พยายามที่จะนำตู้เย็นเนี่ยเข้าแข่งขันให้ได้เพราะอีกนิดเดียวอันดับจะแซงไทยแล้วนะเป้าหมายใหญ่ก็คือการขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนนะสังเกตจากเป้าหมายการคว้าแชมป์อาเซียนไปแล้วการจะมาคว้าแชมป์ซีเกมและก็การแซง ranking ไทยอย่างเป็นทางการนั่นจะทำให้พวกเขาพังงาดอย่างมากบอกว่าบิดเตือนนี่แสดงเห็นถึงคุณค่าของเธออย่างชัดเจนนะการแข่งกับไทยทำไปถึง สี่สิบห้า คะแนนจนโค้ชออสยอมรับเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดานะเขาอยากเห็นความท้าทายของบิดเตือนเวลาที่แข่งขันชิงแชมป์โลกที่รับมือกับตัวบล็อกสูงใหญ่อย่างเช่นโปแลนด์เยอรมนีเนี่ยที่สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเนี่ยจะสามารถเคลื่อนไหวและโจมตีด้วยสถานการณ์ที่รวดเร็วได้หรือเปล่าสิ่งที่บิดเตียนต้องทำไม่เพียงแต่ต้องอาศัยความแข็งแกร่งต้องมีทักษะและยืดหยุ่นด้วยนะฮะก็คิดว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าให้ตู้เย็นแข่งไปก่อนอยากเห็นฟอร์มอยากเห็นฟอร์มว่าเจอพวกสูงๆใหญ่ๆนี่จะตบยังไงจะทำได้เป็น สามสิบสี่สิบ คะแนนหรือเปล่านะครับอันนี้ผมรออย่างใจจดใจจ่อเลยเวียดนามรายงานว่าจากตอนนี้วิดเตียนต้องเผชิญหน้ากับความกดดันทางจิตใจเมื่อถูกสงสัยว่าเป็นผู้ชายเขาอยากให้การแข่งขันครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนมุมมองของแฟนๆบางส่วนในระดับนานาชาติครับโอ้ฉะนั้นจับตาดูครับตู้เย็นครับซึ่งแฟนวอลเลย์บอลเหยียนเองก็กังวลหนักมากเกี่ยวกับกรณีนี้ใจสั่นครับหลังจากตู้แช่โดนไปฮะเพราะว่าเขาวางแผนให้ตู้แช่กับตู้เย็นนี้ขึ้นพร้อมกันนะน่าจะโหดน่าดูแต่เป็นไปไม่ได้แล้วสำหรับตู้แช่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเห็นนั่งเงาๆอยู่ก็ต้องไปโทษพวกสมาคมด้วยนะที่ทำให้เกิดเรื่องนี้พวกนี้ละโตดีเมียนมันเนี่ยคิดเห็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วจ้ะสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า